แสงสว่างแห่งปัญญาและกตัญญู ในหมู่บ้านนาลันทาอันรุ่งเรือง มีเด็กชายผู้มีปัญญาเฉียบแหลมชื่อ อุปติสสะ เขาเรียนรู้ทุกศาสตร์อย่างรวดเร็วราวกับน้ำซึมซับสู่ ดินแห้ง มารดาของเขานางรูปลาสารี ภาคภูมิใจในลูกชายของเธอเหนือสิ่งอื่นใด แม้จะมีทุกอย่างที่ปรารถนาอุปติสสะก็ยังคงรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ขาดหายไป ความสุขทางโลกนั้นเป็นเพียงเงา เขาจึงตัดสินใจออกแสวงหาสัจธรรมอันเป็นอมตะ การแสวงหาของเขาจบลงเมื่อได้พบกับพระอัสสชิ และได้ฟังเพียงบทสี่บาทที่กล่าวถึงความเป็นไปตามเหตุปัจจัย สิ่งใดเกิดแต่เหตุสิ่งนั้นย่อมดับไปเพราะเหตุ อุปติสสะเข้าใจในทันทีเขาได้พบหนทางแล้ว อุปติสสะบวชเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และได้รับฉายาว่าพระสารีบุตรด้วยปัญญาอันเป็นเลิศ ท่านได้รับยกย่องให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา แม้ว่าพระสารีบุตรจะเจริญในธรรมถึงที่สุดแล้ว แต่มารดาของท่านนางรูปลาสารีก็ยังคงยึดมั่นในความเชื่อเดิม และแอบเสียใจที่ลูกชายทิ้งวิถีชีวิตเดิมไป เมื่อท่านรู้ว่าใกล้ถึงเวลาที่ท่านจะต้องดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว พระสารีบุตรก็ตัดสินใจเดินทางกลับสู่บ้านเกิดของท่าน เพื่อตอบแทนคุณมารดาด้วยการมอบ ปัญญา อันสูงสุด นางรูปลาสารีรู้สึกประหลาดใจและดีใจที่เห็นพระสารีบุตรกลับมา ท่านขอพำนักในห้องที่ท่านเคยเกิด มารดาจัดเตรียมที่พักให้อย่างดีที่สุด เท่าที่ลูกชายคนหนึ่งจะได้รับ ในค่ำคืนสุดท้าย พระสารีบุตรเรียกมารดามาสนทนาธรรม ท่านไม่ต้องการเพียงแค่เลี้ยงดู แต่ต้องการปลดปล่อยจิตวิญญาณของเธอจากความทุกข์ เมื่อได้ฟังคำสอนอันลึกซึ้งจากปัญญาที่เป็นเลิศของลูกชาย นางรูปลาสารีก็เข้าใจและบรรลุโสดาปัตติผลในทันที นี่คือของขวัญแห่งความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รุ่งอรุณมาถึงพระสารีบุตรได้ดับขันธ์ปรินิพพานอย่างสงบ นางรูปลาสารีไม่เศร้าโศก เสียใจอีกต่อไป เพราะความเข้าใจในธรรมได้เข้ามาแทนที่ความผูกพันทางโลกแล้ว นางรูปลาสารีใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความเบิกบานในธรรม เธอระลึกถึงพระสารีบุตรไม่ในฐานะลูกชาย แต่ในฐานะพระอริยสาวกผู้มอบแสงสว่างแห่งปัญญาให้แก่เธอ เรื่องราวของพระสารีบุตรเถระจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น ย่อมผลิบานเป็นความกตัญญูที่งดงามที่สุดได้เสมอ